สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการถอดเสื้อหนังนั่งตกปลานะครับ ตอนนี้นะครับพ่อผมกำลังจะลงไปนะครับ เราตามไปกันเลยนะครับ ไปครับ ไป เนี่ยนะครับ เราต้องเบาๆ นะครับ ไม่งั้นปลามันจะตื่นนะครับ มันจะไม่กินเหยื่อ
คุณครับ คุณครับ ถือปลาของคุณไปด้วยครับ
เราก็เก่งมากเลยนะครับ ถือปลา
เดี๋ยว
น้ำชาอยู่ข้างบนเลย
เนี่ย คุณน้ำชาถ่าย
เปลี่ยนคอนเทนต์นิดนึง
วันนี้เราก็จะมาตกกระสูบกับรายการถอดเสื้อหนังนั่งตกปลา วันนี้ก็มาอยู่ที่บึงอะไรนะ หนองบัวแดง
หนองบัว
แดงจังหวัดลพบุรี กิ่งอำเภอลำสนธิ วันนี้เราจะมาลองเหยื่อกัน
ไม่รู้
ว่าจะได้ไหม วันนี้ว่าจะได้ไหม หันมองดีๆ ก็เอาถุงช้อนเข้าไป
เอาแล้วนะครับ ตกไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะไล่ตามหรือเปล่า ตอนนี้ตกกันไม่ได้แล้วครับ ไปนู่นแล้ว
โอ้ ดูรั่วเนี่ย
เอาแช่ใส่น้ำไว้ก่อนเลยลูก
ตกไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะไล่ตามมาหรือว่าจะอะไรครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ เราต้องลุ้นกันนะครับ <laughs> บึ๊ รองเท้ามันจะร่วง ได้แล้วครับ ได้แล้วมั้ง ผมว่านะ ได้แล้วครับ ได้แล้วมั้ง ผมว่านะ ดึงแล้วครับ มันดึงแล้วครับ มันดึง ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ดึงแล้ว ดึง หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้ว อุ้ย ได้ปลานะ ปลาครับ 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 ดู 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 ใหญ่นะครับ ไป ไปแล้วดูนะครับ เบอร์ดี นี่ นี่ นี่ครับ ปลาแล้วครับคุณ
นี่ก็คือปลากระสูบที่นี่ครับ จะเป็นเกล็ดสีทอง
อ๋อ เกล็ดสีทอง
นี่นะครับ สองตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินนะครับ
ถอยก่อน ถอยก่อน
เดี๋ยวแค่กดที่มันเป็น แค่กดไปถ่ายรูปมันก็ได้แล้ว ไม่ต้องเรื่องอยู่ที่มัน
อะไร พ่อบอกให้กดถ่ายวิดีโอ
ก็แค่กดตรงนี้ก็ถ่าย
เอ็มแชร์แล้ว
ได้
คิดได้แล้วใช่ไหมพ่อ
นี่นะครับ เราได้ปลาสองตัวเลยนะครับ
ไหนพาไปดูหน่อยครับ พาไปดูหน่อย
อ้าว คุณมีนา คุณชาวไร่ชาวสวนมาทำอะไรครับ มาขโมยปลาผมแล้วครับ นี่นะครับ คนขโมยนะครับ จับได้นะครับ นี่นะครับ คือปลาของเราที่เราขโมยมา เฮ้ เราไปตกมานะครับ นี่นะครับ ที่นี่นะครับมีปลา
นี่มีปลา
ปลาปลาเลยปลาเลยปลาเลยมีปลา
นี่มีปลา
ปลาปลาเลยปลาเลย
Hello. นี่มีปลา
It's me.
เฮ้เฮ้เฮ้